สวัสดีค่ะพบกับดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำที่ 14-20 มีนาคม 2565 ให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ โดยช่องของแพรวพยากรณ์นะคะ จะใช้หลักการดูดวงตามแบบลัคนาโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนในสัปดาห์นี้นะคะดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจริญการงานของคุณโคจรไปอยู่ในภพสุภาค่ะ ส่วนในเรือนการงานหรือว่าเรือนกรรมะของคุณนะคะ มีดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าตัวของคุณโคจรอยู่ค่ะ ในเรื่องการงานของคุณนั้นนะคะ ยังคงมีความสำเร็จค่ะ แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบๆข้างอย่างดีนะคะ แต่ในสัปดาห์นี้ในเรื่องการงานอาจจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดใจในเรื่องของการงานที่เกี่ยวกับในเรื่องของการสื่อสารนะคะ ที่เหมือนว่ายังติดติดขัดขัดไม่เข้าใจกันทำให้ต้องสื่อสารกันมากค่ะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องเอกสารต่างๆนะคะ ที่มีความผิดพลาดทำให้ต้องแก้ไขหลายๆรอบค่ะทำให้คุณหงุดหงิดใจได้นะคะ เพราะว่าดาวพุธที่เป็นดาวเจริญของคุณนะคะ โคจรได้มาตรฐานเป็นประก็เป็นนิจค่ะ แต่ก็ไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเจริญสาชานะคะ ดังนั้นเพื่อนๆร่วมงานนะคะ จะคอยช่วยเหลือคุณในเรื่องงานให้ผ่านเรียบร้อยด้วยดีค่ะ และงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศหรือว่าเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะ ก็จะนำความสำเร็จมาให้คุณด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนในเรื่องการเงินของคุณในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวอังคารที่เป็นดาวเจริญภพลาภะเรือนที่เกี่ยวกับในเรื่องของรายได้การลงทุนนะคะ โคจรไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์คู่มิตรในภพมรณะค่ะ ในเรื่องการเงินของคุณก็ยังคงมีรายได้เข้ามานะคะ แต่ว่าดาวไปโคจรอยู่ร่วมกับดาวเสาร์คู่ศัตรูด้วยค่ะ ดังนั้นในเรื่องรายจ่ายก็เข้ามาเยอะด้วยเช่นกันนะคะ และอาจจะรวมไปถึงรายจ่ายที่เกี่ยวกับในเรื่องสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ แต่ว่างานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศเกี่ยวกับในเรื่องของยาเวชภัณฑ์ต่างๆ จะส่งผลดีกับในเรื่องของรายได้ของคุณค่ะ ส่วนในภพลาภะของคุณนั้นมีดาวเกตแล้วก็ดาวมฤตยูโคจรอยู่นะคะ ดังนั้นงานที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ ก็จะสร้างรายได้ให้กับคุณอย่างมากเลยทีเดียวเช่นกันค่ะ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมิถุนในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวเจริญความรักของคุณก็คือดาวพฤหัสบดีค่ะ ดาวพฤหัสบดีโคจรไปอยู่ในภพสุภะดังนั้นในเรื่องความรักของคุณนะคะสำหรับคนที่มีคนรักมีคู่อยู่แล้ว ความรักนั้นมีความสุขดีนะคะ มีความห่วงใยซึ่งกันและกันค่ะ แต่ก็ให้ระวังความนอยความจิตตกของตัวคุณเองนั่นแหละค่ะที่จะทำให้ความรักนั้นไม่มีความสุขนะคะ ส่วนคนที่ยังโสดก็จะมีคนมาชอบพอคุณค่ะ หรือว่ามีคนเก่าๆนะคะ อาจจะติดต่อกลับมาเพื่อสานต่อความสัมพันธ์นะคะ แต่คุณเองนั่นแหละค่ะที่ยังไม่แน่ใจ แต่หากจะคบหาดูใจกับใครในช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งเปิดตัวมากนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์ที่เป็นดาวตัวแทนของความรักนะคะ ยังคงโคจรอยู่ในเรือนมรณะร่วมกับดาวเสาร์ค่ะ และสัปดาห์นี้นะคะ ขอชาวลัคนาราศีมิถุนระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ